เอาสบายดีครับพี่น้อง พบพ้อกันยามแลง มื้อนี้ป๋าต้อยพันมีนำเสนอ
จักแม่นผู้ใดหลงเอามาจอดไว้อยู่นี่เดี๋ยวนี้
เอามานำเสนอมึงดูป๋า มันเป็นสิเลยนี่ รถปีสังคนอื่นนี่ รถการเกษตรเอาเลย
เอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา เอา เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะเขาว่าภูมิปัญญาของคนไทยเฮานี่ล่ะ
แม่นเหรอ
เออ ต่างประเทศเขาบ่นั่นดอก คนไทยเฮามันเป็นคนมีภูมิปัญญาหลาย
ดัดแปลง
ดัดแปลงมาเป็นรถจะเอาแบบทรงใดนะ
เออ
อันนี้ยังบ่ได้สมบูรณ์พอเท่าใดล่ะ ก็ยังโต้ลมหนาวอยู่
<laughs>
กระจกยังก็บ่มีนะครับพี่น้อง
ฝนตกหำนี่แม่
ฝนตกห้ำยามหนาวนี่ โอ้ย
พ่อก็ยังดมควันอยู่ติ
ขับไปสั่นไปดื้อๆ ว่ากันยามหนาวนี่ครับนี่ เออ โต้ลมไปนี่ครับ เอ้า พุ่นแสวงก็มาละ เพิ่นเอาของเน่ามาให้ต้มมาจัด
ว้าย มันอยู่บ่ได้แล้วของเน่า ของดีคือบ่เอามา
เอาแล้วภูมิปัญญาคนไทยเฮาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ เครื่องอย่างดีเนาะ เครื่องเนาะ
เพิ่นน่ะถ้อยเสียเพิ่นก็ควนพังใส่ปืดๆๆๆ ไปพุ่นล่ะ ดมควันดมหยังไปพร้อมพุ่นล่ะ
เอามาเบิ่งทางนี้นะแม่ป๋า มาเบิ่งทางพี่น่ะ เป็นสิเลยนี่
พุ่นน่ะ บรรทุกนี่เต็มอัตราเลยพี่น้องเลยนี่
ฮะ
บรรทุกนี่เต็มอัตราเลยนี่
อัน อู้ อลูมิเนียมอย่างเดียวนี่ป๋า
ครับ เบิ่งนู่นนี่ เห็นเบิ่งนู่น ภูมิปัญญาคนไทยเลยล่ะ คนไทยเขาจังก็ว่าคนไทยหัวเชียงเมียงเนาะ
<laughs>
เชียงเมียงสมัยแต่ก่อนนี่ โอ้ ฉลาดดิ
เออ
คนย้อมนี่ย้อมเชียงเมียง พุ่นน่ะ เบิ่งนั่นนี่
โอ้ แน่นอน แน่นอน เบิ่งนู่น อู้ แผ่นอลูมิเนียมอย่างดีเด้ป๋า
โอ้ย ก็พุ่นแหล้ว ห้องไว้อย่างดีพุ่นนี่
โถ โอ้
เบิ่งดูมันเฮ็ด
ได้การ ได้การ
นี่ภูมิปัญญาคนไทยเฮา
อันนี้มันเป็นอันของรถเตอนี่ป๋า
มาดัดแปลงไปเลยนี่
ฮะ
โอ้
คัสซีรถกระบะนี่เหรอ
รถกระบะเฮาอยู่แล้วเนาะครับ เดี๋ยวมันเอามาดัดแปลงเลย คัสซีคัสเซอร์ยังบ่ครับ
ลงไฮ่ลงนา แก่ข้าวแก่น้ำเนาะ
มันจะอธิบายแล้วรถมาทางหลัง
เอาขึ้นเบิ่งดู ขึ้นเบิ่งดู มันน่ะคืออยู่นี่
มันครับ ไม่เห็นเลย
เออ
โอ้ย จะเป็นกระจกก็จะเป็นเบิ่งคักแท้ บ่มีอันขี้ฝุ่นเลยกระจกอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันบ่มีกระจก มันเลยบ่มีขี้ฝุ่น
เออ มองหน้าก็สบายเลย เรียกว่าไปทางหน้านี้
ไปเลย
บ่ได้มีอันตัวซีดกันนั่น พี่ทางก่อเขาเอิ้นน่ะ ปัดน้ำฝนน่ะ
ปัดน้ำฝนบ่
บ่มีเหรอ
บ่ครับ กระจกรุ่นนี้บ่มีครับ กระจกรุ่นนี้ กระจกรุ่นนี้บ่มีนะ ปัดน้ำฝนเลยว่าซั่นเนาะ
น้ำบ่ค้างบ่หยังเลย
บ่ค้าง พี่ใส่หน้าพี่ เขาพี่มาค้างอยู่หน้าพี่เพิ่นว่า
มาค้างอยู่หน้า
ใส่ใส่แห้ง
เออ มาค้างอยู่พี่เพิ่นละฝน
โอ้ กระจกนี่ใสงามขนาดเนาะ กระจกนี่เนาะ โอ้ย
บ่มีขี้ฝุ่นแล้วครับ เบิ่งรถนี่บ่มีขี้ฝุ่นกระจกรุ่นนี้
เออ
ปัดน้ำฝนก็บ่ต้องใส่ มันเปลืองยากครับ
เออ
เออ ยามฝนมามันกัดเข้ามาหมู่เดียวแล้ว
มันไปอยู่บนวัด
ครับ ไหลมาอยู่พี่ละ หม่องคนขับนี่ละเบิ่ง คนขับรับเต็มๆ เลยครับ
โอ้ ค่ากระจกอย่างเดียวนะป้าเนาะ ครับ เสื้อกระจกเข้าไปก็ได้กลางเลยเนาะ
โอ้ ใส่กระจกกัน
ฝน
ฝนกันนั่น
อันนี้บนมัน
กันลมยามหนาวอยู่เลย
ป้า อันนี้มัน โอ้ ดัดแปลงมาเนี่ย เฮ้ย ว่าหลังคาอันสามล้อ
โอ้ ก็แบบเฮ็ดแบบสามล้อ ราคาแบบสามล้อแล้วมาดัดแปลงใส่ดิ
เนาะ
ครับ
เออ ได้การ ได้การ ได้การ
คนไทยมันหัวเชียงเมียง
สนุกแก่เลยเนาะ แก่ผู้แก่แต่กันเลยเนาะ
แก่ลงไป จะรับจ้างแก่โดยตรงเลยครับ
โอ้ สอบข้าว 30 40 สอบก็ได้นะป๋าเนาะ
แก่ของไปฆ่าก็ได้ครับนี่
ฮะ
แก่ของไปฆ่าก็ได้
ไปฆ่าไสล่ะ
อ๋อ แก่ของ แก่งัว แก่ควาย แก่หมูนี่แล้วไปฆ่า
เออ แก่ของไปฆ่า โอ้ คนละเข้าใจอีกแบบนึงเฮ้
ของมันมีหลายอย่างเด้ ของอะ อย่าไปคิดเอาแต่แนวเดียวนี่
ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟท้ายมีหมดอย่างดี มีอัน
มีเลยครับ
เนี่ย มีแสงสะท้อนข้างๆ อีกเนาะ
มีเลย
โอ้
ถ้ารถมาที่ไกลเขาก็ได้เห็น
รถการเกษตรเพิ่นเอิ้นเนาะ
บ่แม่นเต่าใหญ่เด้อ ว่าจะไปว่าเป็นเต่าบ่แม่นนี่
เอาเถอะ ใจเย็นๆ รีวิวรถจักหน่อยก่อนแม่
เครื่องก็โอ้คักขนาดเลยพี่น้อง เครื่อง
เออ เขาเป็น
ยากเลยหมุนดัง บ่แม่นได้หมุนดังเอาคุณบ่นี่
เมียหมุนละ โอ้ มี
แก่อย่างเดียวครับ
มีไดสตาร์ทอยู่ป๋า
ลองเบิ่ง
เกียร์ว่าง เกียร์ว่างแล้วบ่นี่
โอ้ โดนเสาเด้
นี่บ่
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เนี่ย
เออ ขยัน
โอ้ย รถก็เอารถออกเลย
เพิ่นน่ะลองแล้วครับพี่น้องนี่
เหยียบคันเร่งได้ไหม
มันว่างได้บ่เนี่ย
บ่แม่นสิฮะ บ่
แม่นบ่ ตัวกันนี่ดิ
เออ
ใช่รถนั่นน่ะ เจ้ารับผิดชอบเด้อ
เอา โอ้ย
บิดรถ
เฮ้ย มันบ่ว่างอะดิ มันบ่ว่างเลย เอาไปเบิ่งดู
พี่บ่ว่าง
เออ ดึงคืน
พี่ว่างมันหมด
บ่ต้องไปขอนมาอีก
โอ้ย
อย่าไปสูนมันนั่น เออ ในการ
แกนี่ว่าแก ว่าแกนี่ เอาแกนะ เอาแกแบบ
เอาไข่ไอติม ฮะ
เอาแกแบบเขาขายโรตีมีแป๊ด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 อะ
เออ
เอามาใส่รถตีรถนี่แป๊ดแป๊ด
เออ ได้คือกัน
ได้เลย
ได้การเอานี่
เอาละพี่น้อง ไอ้พ่อแล้วมันไปทางหน้ายันโยนใส่บุญ
เก็บน้ำเมื่อกี้นี่เนาะ
เอามันขึ้นมาดับ ว้าย มันแม่นบ่ ติดแล้วบ่ดับนี่ล่ะ
ของแท้เหรอป๋า
ว้าย มันดับบ่ได้ดิ โอ้ย ดับพี่น้อง พี่น้องครับ
เดี๋ยวเลย
กุญแจ กุญแจอันเปิดแล้วมันติดแล้วมันดับบ่ได้ เออ ต้องเอาตีนต่อกันเลยขึ้นสิล่ะพี่น้อง วิธีดับ โอ้ย
เออ
เอาใส่ตีนเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย
เอาตีนดับเนาะนี่เนาะ
ตีนดับเอาวะนี่แม่
ได้การ ได้การ คักอยู่ดิ
ไม่เห็นเป็นตาการคักแค่นี้แม่
เขาก็อยู่หั่นแหละ ยาสูบเต็มอยู่หั่นเด้ เป็นซองก็มี เป็นเต็มซองก็มี จี้แล้วก็มี
เอาเบิ่งเอาเลยเนี่ย ภูมิปัญญาคนไทยเฮานี่ ยังสิดัดแปลงไปอีกหลายอย่างอยู่เนี่ย จักหน่อยจะเบิ่งเอา มาเทื่อหน้าผมจะให้เบิ่งใหม่ดอกคันนี้
เนาะ ลูกค้ามาหลาย เริ่มหนาวแล้ว
ลูกค้าเพิ่นก็มาแล้ว
เออ เดี๋ยวมาเบิ่งทางท้ายก่อน ป้า มาเบิ่งทางท้ายนี่
บ่อยากติดอีกหรอก ติดอีกแล้วมันจะติดต่อเอาได้ยัง
มาพี่ มาเบิ่งดูทางนี้ ค่อยว่า มีฝาปิดอีกข้างนะข้างนี่เนาะ มีอยู่ฝาปิดอีกซั่นนี่ โอ้ นี่เด้ เขาเจ้ามีหม่องล็อกอยู่นี่เด้ป๋า
โอ้ เพิ่นบ่ได้ใส่
เออ มันมีตัว
บ่ได้ใส่
เหล็กสรุปลงเนาะ
บ่ได้ใส่มา นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
เออ ดีซั่น
เหล็กเพิ่นก็ใส่เขากั้น คนละกั้นไว้ล่ะ
30 สอบ 40 สอบนี่ได้เลยเนาะ นี่เนาะ
โธ่ บ่โจ้เลย บ่
สอบถ่านสอบข้าวนี่จวดเลยนี่เนาะ
เทินขึ้นหมดเลย
แม่
แล่นได้สบายพี่น้องเอ้ย รถอย่างนี้ ระบบ
ไฟทงไฟท้ายมีหมดเด้พี่น้องนี่
โฟร์วีลบ่ได้นี่
<laughs> พูดอะ มึงล้อพุ่นเนาะ
เออ ล้อนี่ขี้ตมซะเลย นึงบ่มีอยู่เด้หั่น
เออ
บืนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เอาไว้บืนขี้ตมอย่างเดียว ไปไฮ่ไปสวนไปนานี่
ครับ
เจ้าสิขี้ตมเท่าไหร่หรือบืนอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งล้อก็บ่ท่อกันดอก ล้อหลังน้อยกว่าล้อหน้า
ล้อหน้าเยอะกว่าล้อหลัง
เออ เนี่ยหัวอ่อนได้เบิ่งเอา ไปได้เบิดพี่น้อง ไปได้ทั่ว
ได้คือกัน
เออ ไปได้เบิด
โอ้ย
เบิ่งเอารถ
ทางหน้าบริดจสโตนอย่างดีเด้อ ป้ายบริดจสโตนเด้อ ทางล่างไม่เตอนั่น
โอ้ย สโตนด้วยกันอันนี้น่ะ ซุปเปอร์สโตนอันนี้น่ะ อันนี้ซุปเปอร์สโตนอันนี้น่ะ
อ๋อ อันนี้ โตนคือกันเหรอ
สโตนอันนี้
โตนคือกัน
เออ โตนคือกันอันนี้ โตนประเภทโตนอันพี่น้องอันนี้
เออ
เออ ประเภทโตนอันนี้พี่น้องให้ลอกอะไร
ครับ ครับ
โตนอย่างเดียวพี่น้อง โตนอย่างเดียว
เอา ส่ำนี้เอา ป้า ปิดคลิปบัดนี้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นไปต่อเติมดัดแปลงมาคักกว่านี้ ให้มันคักๆ กว่านี้แล้วจะเอาไว้ไม่เบิ่งไม่ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้อยู่ที่ไว้ก่อนนะพี่น้องนะ สำหรับละ มีหยังก็จังถ้าเบิ่งเอา พี่น้องติดตามเลยนะ
รีวิว
ให้เป็นกำลังใจแรงใจกันแน่ มีหยังก็จะเอาไว้เบิ่งดอกของดี
ๆ เอา ส่ำนี้เนาะ
ครับ เอา สำหรับที่เพียงแค่นี้แล้ว สวัสดีครับ
เอา บ่ติดต่อเลยบ่